นักกฎหมายในสหรัฐอเมริกามีการรวมกลุ่มกันนะครับ เขียนจดหมายเปิดผนึกนะครับส่งไปยังกลตสหรัฐนะฮะบอกเรื่องของการทำ custodial นะฮะเรื่องของไอ้นโยบายที่ออกมา SAB 121 อะไรที่ไม่ให้มีการทำ custodial นะฮะให้ถ่ายเป็นฝั่งของหนี้สินแทนในการแทงบัญชีนะครับมันทำไปเพื่ออะไรเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยมันมีกฎเพิ่มเติมของกลตสหรัฐด้วยนะว่าถ้านักลงทุนรายย่อยเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาเอาคริปโตมาฝากแบงก์ คุณคิดดูนะว่าแบงก์เนี่ยกำลังจะฝากคริปโตได้เอางี้ดีกว่ากลตเล่าแบบภาพบ้านๆเลยกันแบงก์เนี่ยสนใจคริปโตแบงก์อเมริกาหลายแบงก์สนใจคริปโตแล้ว กลตสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสบอารมณ์นะครับก็เลยคิดว่าออกกฎมาให้มาฝากได้แต่ว่าแทงเป็นฝั่งหนี้สินนะเป็นฝั่งหนี้สินเนี่ยมันไม่ดีเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแบงก์เนี่ยมันไม่ได้คืนนะมันเป็นกลายเป็นเจ้าหนี้มันต้องไปตามหนี้กันแต่ว่าถ้ามันเป็น asset เนี่ยมันจะต้องได้คืนนะเพราะมันถือว่าเป็นทรัพย์สินที่เราเอาไปฝากแบงก์ทีนี้การจะเป็นทรัพย์สินเนี่ยเอาคริปโตไปฝากแบงก์ได้เนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการที่ชื่อว่า custody นะครับก็คือการเก็บรักษาได้นะฮะนี่ดูนะว่าถ้าปล่อยให้แบงก์ทุกๆแบงก์เนี่ยเปิดบริการ custody เนี่ยมันจะไปกันใหญ่เลยนะ adoption มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะนี่คือการเบรกของกลตสหรัฐ แล้วก็มีกฎอีกข้อหนึ่งที่เพิ่มเติมออกมาด้วยนะบอกว่าถ้านักลงทุนรายย่อยเนี่ยต้องการจะไปลงทุนแล้วก็ทางด้านคริปโตเนี่ยคุณไม่ใช่แค่ไปเดินไปสมัครแบงก์แล้วคุณก็จะได้นะคุณต้องมีที่ปรึกษาการลงทุนที่ qualify นะวงเล็บที่ไม่ใช่ exchange lawmaker ก็งงนะฮะ เพราะว่าไอ้ที่เก่งๆคริปโตเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการ exchange ทั้งนั้นหรือว่าก็แถวๆนี้แหละนะฮะกลายเป็นว่าไอ้ผู้เล่นเหล่านี้ทำหน้าที่นี้ไม่ได้ เขาก็วิเคราะห์กันนะพวกนักกฎหมายเขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันคือการผลักดันไอ้พวก innovation หรือคนที่เขาเก่งๆเนี่ยออกนอกประเทศไป เพราะว่าอยู่ในประเทศแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้รับการคุ้มครองนะ สุดท้ายตัวเองเป็นที่ปรึกษาไม่ได้ เพราะว่าคนที่เก่งๆไม่สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ แล้วก็ต้องไปจ้างที่ปรึกษาที่ก็ไม่รู้จะมาจากไหนด้วยใช่ไหมก็จะผลักดันให้ออกไป แล้วก็สุดท้ายจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ย ช้าแล้วก็ล้าหลังเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอ่ะอันนี้คือเล่าแบบบ้านๆที่สุดแล้วนะ ก็มีการเขียนจดหมายไปขอคำอธิบายจากกลตสหรัฐว่า เหตุใดถึงทำแบบนี้นะครับ มันมีสิทธิ์ที่ jeopardize นะครับ jeopardize คือการทำให้เกิดอันตรายนะครับ potentially jeopardize effects นะครับ ก็ safeguard มันเป็นผลไม่ดีนะจ๊ะสำหรับกลตสหรัฐที่ทำแบบนี้นะฮะแต่ก็กลตจะตอบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกัน